ทุกคน Siren Head บุกแล้วโอ้ลงมาเลย เฮ้ย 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 เดี๋ยวเราจะสไลเดอร์ลงมานะ อีกรอบนึงนะคะ โอ้โห สไลเดอร์หุ่นยนต์อย่างเท่เลยนะ พร้อมแล้วบอกเลย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอยู่ข้างบนอะเฮ้ย มันไล่ตามมา ตามมา มันสไลเดอร์ตามมาด้วย เฮ้ย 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 โอ้ย ตัวอะไรอะ โอ้ตัวอะไรอะตัวอะไรอะหนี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 โอ้โหโหน้องภพหนีขึ้นเลย หนีเข้าอุโมงค์เลย โอ้ ว้ายว้ายว้ายตุ๊กแกเต็มเลย กระโดดตามมานะคะ โอ้ยไปโอ้ยเล่นได้ โอ้โห โอ้โห ดึงดึงใหญ่เลย ดึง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 ใหญ่เลย โอ้เต้นนี้เต้นนี้ต้นโชว์เลยอ้าโห โอ้โห โอ้โห โอ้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  โอ้เต้นโชว์ใหญ่เลย ครั้งแรกเลยนะได้เล่นบ้านลมเนี่ยน้องภพเนี่ย ครั้งแรกเลย <laughs> ฝึกทรงตัวด้วยนะ ฝึกกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อขานะคะ สีสวยเนี่ยเด็กๆชอบ เย้ เต้นใหญ่เต้นใหญ่โอ้ย อ้าว ทุกคน Siren Head บุกแล้ว รีบหนีลงมาจากข้างบนแล้วโหลงมาเลย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะตัวอะไรมันโผล่มาเนี่ย เฮ้ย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 ไปเลยไปเลย เฮ้ย ตุ๊กแก ตุ๊กแก ไปเลย ไปเลยทำไงดีน้องภพเอา เอาไปไหน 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 เอาไปเลย เอาไปเลย นี่พี่ธัญญาได้มาแล้วนะเมื่อกี้ขนมพ่นควันใช่ไหม แม่ซื้อที่งานเลยเนี่ย โอ้โห นี่มันพ่นควันปุ้ยๆเลยเห็นไหมอ่ะโอ้น้องกินขนมบน โอ้โห โอ้มันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็น เฮ้ยหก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 เฮ้ย <laughs> กระจายหมดเลยน้องภพอ่ะ ค่อยๆค่อยๆนี่นี่โหมันพ่นควันขุยๆอย่างนี้เลยนะ ร่วงหมดแล้วลูก อือหือโอ้ดูดิดูดิมันเย็นมันเย็น โอ้ดูดิควันพ่นใหญ่เลย สักพักนึงอะเนาะกว่าควันจะหมดอะ อือหือ เป็นไง อร่อยไหมคะ อร่อยไหม โอ้ยังควันยังมีอยู่เลย อ้ามป๊าป๊ากินเองเออเป็นไง มันออกจากเย็นๆใช่ไหมคะ เย็นมาก โอ้ควันเพียบเลย ดูสิ